นี่แหละครับพี่น้องผลงาน ปลาเข็งอีกสิบตัวนี่แหละ ปลาข้อน้อยตัวสั้นอยู่ก้อยแล้วปลาข้อน้อย สามตัว กับปลาซิว พอได้หมกจดได้ดอกหมกหนึ่งนี่ เดี๋ยวฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปพูดละ หาเบิ่งมาเขียบพาไปเก็บมาเขียบครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมสิพาพี่น้อง มาเบิ่งเบิ่งไห้เบิ่งหน้าครับยามมื้อเช้า มายาม เขาเอิ้นยามหยังก่อนยามตรงติ ยามตรงใส่ผ้าแหลไว้นะ ยามเข่า ฝนตกลิ้นจักหน่อยครับ เขากำลังงามเขาหวาน นั่นเพียงเขานี่แหละ ฝนตกแห้งครับแถว สารคามบ้านเฮานี่ คิดฮอด ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยพุ่นล่ะมาใส่เบ็ดนะยามมื้อเช้า ยามเบ็ดยามมื้อเช้าฝนตกจั่งซี้ รุ่นขนาดเด้ ใส่เบ็ดแต่ละคัน อู้นอยู่ ปลายนาพุ่นนะครับพุ่นน่ะอยู่กอไผ่พุ่นน่ะ มันครึ่งโลได้มั้ง เอามาพุ่นน่ะ อยู่หน้าพุ่น มาชมบรรยากาศ ทุ่งนาสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพนะนะ บ่ค่อยได้กลับบ้านหรือว่ากลับมาก็บ่ได้พ้อหน้านาจั่งซี้ คิดพ้อตั้งแต่สมัยเด็กน้อยครับนี่ ยามมื้อเช้าเราตื่นมาเราไปหายามเบ็ด เนี่ยต้นบักบกใหญ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันสิได้บ่ มันสิมีปลาหรือว่าคนมา ยามมันสิหมานบ่ นี่ห้อยพอแล้ว มาตัดหญ้าเมื่อวานนี่ แต่ว่าตัดก็สิหกคักแหละคันแท้คู่คันแท้นี่ ว่าตัดออกก็หลายเติบอยู่ หญ้างามกว่าเขา ครับบรรยากาศ ทุ่งนา อันนี้ก็เป็นอีก ฝั่งทางหนึ่งครับ ปลาเขามันมาสิงามช่วงนี้ครับช่วงกันแท้นี่ กันแท้นา แต่ว่าอันนี้นี่ น้ำไหล แต่น้ำหน่อยก็ทรงงามมือเด้ แต่ว่าอันนี้น้ำไหลนี่ก็เลย โอ้ผักบุ้ง มาเก็บไป ลวกไป ลวกกินกับป่นอยู่ ใส่เบ็ดนี่ก็ได้ลุ้นแต่ว่าน้ำใสโพด จักปลามันสิมาจากไสดอกบ่ได้ปล่อยเนาะ วันนี้ตัดบ่ทันแล้วอยู่ ตัดได้ หลายเติบอยู่ เดี๋ยวมื้อมื้อนี้สิ พาไปเก็บมะเขือพร้อม มะเขืออยู่อยู่เถียงนาพุ่นนะครับ หลายอยู่แต่ว่าสิ สุกส่ำบ่บุล่ะ มะเขือบ้านเฮานี่แหละ มันมะเขือพันธุ์เขียบหยัง เดี๋ยวก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มา หายามปลาก่อนยามตรงก่อน มองสางเก่าล่ะที่ว่าสั่งความมา เคยมา นั่นมาเอาอยู่ มาสู่ปลาอยู่สางอยู่ มานี่เลยถมถิ่มที่ว่า เอาไว้คนก็มาลักกันนะ มันก็มีคนอยากกิน มักง่ายคนมักง่าย หาลักของคนนี่ง่ายกว่า กระทั่งนี้แหละนี่ นี่เรามาตัดวันนี่เบิดน้ำมันสองถังสามถังวะ เบิดมือละ นี่ไม่ห้อยของของเพื่อนมั้งนี่ ว่าไปลักปลากันอีกละ นี่ของไหนอยู่พี่ละบุงทรงมีเลาะสั่งเก่าพี่ละ นี่มันไถนาเพิ่นนี่ส้นนี่มันนี่ คู่กันแท้นี่แหละ เป็นกันเป็นคู่กันแท้นี่ครับ อ่านี่สูงคักเด่นครับมาตัดดอกนี่ เอามาตัดอยู่สามเทีย เนี่ยเป็นคลองคลองน้ำ น้ำมาไกลเติบละ นาอยู่ตรงนี้นะเป็นสางเก่านี่ บริเวณนี้แหละ พาพี่น้องไปเลาะบ้าง ตกสางไว้เด้ มีไฟมาอยู่ไหนก็เป็นหยังล่ะ ไม่ว่าสิเป็นสางอยู่หรอก ที่ อันนี้อยู่ เขางามๆอยู่ เป็นคลองน้ำน้ำไหลครับ ฝนตกสองมือสามมือต่อเนื่องครับโอ้นี่ครับ มาหอดแล้วมาหอดแล้ว เป็นจั่งใดเป็นมีปลาบ่ เพื่อนเพิ่น มันยกเอาไปแล้ว เบิ่งกันนี่ครับท่านนี่ ขอหน่อยว้า มันบืนแล้วครับนี่เข้าข้างหลังหมดแล้ว มันบืนมากแล้วส่วนมากปลามันจะบืนไปนะ มันมาอยู่ในหัน มาอยู่ข้างในแท้มันอยู่ข้างหลังหมดเลย ไปเชียงหน่อย ที่เขาใส่ไว้มันบ่ติดแล้วมันออกอยู่ข้างหลังหมดแล้วนี่ พาพี่น้องมาจับปลา บ่ติดตรงว่ะเขาเอาหมูอยู่ข้างในก่อนนี่แหละ ข้างหลังพุ่น เออ โอ้ บ่ได้เอาถุงมือมานำปกติ เขาต้องมี <laughs> มาตรฐานมีแนวกันพร้อมเด้บ่ใส่ถุงมือนี่บาดมือบ่เนี่ย ปักมือ ไปเชียงหน่อย ใส่เบ็ดนี่โอ้ยดีใจขนาดอะถือปลา หน่อย นี่ครับ บ่เป็นหมอชุมพรดอกหมอหน้าเลยเนี่ย เอาไปหมกก็แซ่บตัวซ้ำนี่บัด แต่ว่าเลี้ยงตัวซ้ำนี่บ่อยากกินคน ว่ามันตัวน้อย บ่แซ่บ บัดปลาเข็งนาตัวส่วนน้อยนี่โอ้ยหมกแซ่บคัก พี่น้อง ตรงไหวว่าเขามันบืนเนาะปลานิสัยมันบืนขึ้นถึงเทิงอยู่แล้ว พวกแต่สมัยน้อยแล้วนี่ บรรยากาศ เดี๋ยวบรรยากาศแบบนี้ก็สิกลับมาแล้วครับ บรรยากาศตามมันนอกเขามันยังมีปลาดุกด้วยล่ะปักมือเด้อ มันบืนขึ้นมาเนาะ บืนมาจากข้างล่างเนี่ยเขาใส่แหว่งเทิงกาว่าบ่ให้มันนั่น หนีนะ หรือว่าใส่แล้วมันตกลงในผาแหล่ แต่ว่ามันบ่แม่นบัดนี้ มันบืนมาจากข้างล่างพุ่น ขึ้นมาเทิงคันคูพุ่นนะ มาเก็บเอาเก็บเอาเทิงใต้ผาแหล่พุ่นน่ะว่า บ่แม่นว่ามาเก็บเอาในผาแหล่เด้ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวนะ ปลาซิวติ มันตายเดี๋ยวปลาซิว เอาเบิดละว่าแต่เป็นปลา แซ่บขนาดแล้วไปหมกครับใส่ผักอีตู หลายพี่น้องเบิดไป เดี๋ยวเบิ่งในผาเด้อบัดนี้ จับเอาในผา มีบ่ในผา สีหนักหนัก หนักเงียง เดี๋ยวพี่น้องผมเบิ่งก่อน บ่สะดวกปานใด นี่แหละครับพี่น้องผลงาน ปลาเข็งยักสิบตัวนี่แหละ ปลาข้อน้อยตัวสั้นอยู่ก้อยแล้วปลาข้อน้อย สามตัว กับปลาซิว พอได้หมกจดได้ดอกหมกหนึ่งนี่ เดี๋ยวฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปพูดละ หาเบิ่งมาเขียบพาไปเก็บมาเขียบครับ ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง มาเขียบมาสิมีวะ เป็นอะไรกินวะ มีหมากอยู่ครับ เห็นได้ว่ามันบ่ทันได้สุก มาเบิ่ง โอ้ตาเพิ่นตีอยู่ มาเบิ่งตัวนี้ โอ้มีมีครับสุกแต่ว่าเซ็ตนกแล้ว นะ มันคาบไปกินแล้ว นั่นนะครับห้อยนกกิน คนกินบ่คือดอกหมากับว่าได้สุกอยู่ ฝนก็ตกดินนะพี่น้อง เนี่ย กล้วยก็งามดอกหลังจากมาไทยบางสองเดือนที่แล้วนะ เนี่ยท่วมหัวแล้ว นี่สาน้ำก็หลายแล้ว นี่หอดมาลักปลาได้ย่ำคืน เอาหัวอาหารมาวานเอากะ เอาแนวมาตักเอาแต่ก็ตักได้ทีเดียวน่ะปลาพวกนี้มันตกใจตื่นคน วานหัวอาหารมันก็กินอยู่แหละแต่ว่าก็ยกได้ทีเดียว ตอนนั้นก็มีจัด บ่ได้เลยมาเขียบมัน เบิ่งสาสาก็บ่มีปลาให้เบิ่ง บ่มีหัวอาหารมานำ แต่มีการดูแลดีๆอะปล่อยปลานี่ก็ ห้าพันหกพันตัวปล่อยลงไปว่าไปยังสาใหญ่อยู่ ครับหอดวัว บรรยากาศเล่นครับ นี่เป็นกองขี้งัวป่ะนี่ ขี้งัวเห็ด เอาเชื้อเห็ดมาลง เห็ดขอนนะ เห็ดขอนเอาขึ้นมาแล้วมันก็สิเชื้อมันก็สิเบิดไปเลย เราน่าจะเอามาทิ้งไป โอ้มาเขียบต้นนี้ดกครับ พี่น้อง ต้นน้อยๆนี่ ดกขนาด แต่ว่าหมากสุกนี่บ่ทันมีดอกตาวันตีอยู่เดียวเบิ่ง ไปเอาไปกินทางชลบุรีเพิ่นน่ะว่ะ เอาถุงบักอ้าบักใหญ่ครับ เป็นแต่ได้ได้กินย้อนบ่นี่ เพียพี่น้อง เพียอีหลีครับ <laughs> ว่าได้สุกเด้อนี่ ว่าจับจนมาดำหมดแล้ว ลกอยู่ เรื่องต้นนี้บ่นี่ มีปลาบืนบ่ แล้วก็สิมีปลาบืนขึ้นมาสิเดี๋ยวฝนตก เรื่องต้นนั้นครับ บ่ทันได้มีหมากสุกหรอก อ่อนๆอยู่นี่ตาหอดก็บ่ได้ตีซ้ำ ตกขนาดครับ นี่ ได้ซื้อพร้อมเด้ เก็บไปเลย ยอดผักเกษตร เอากินกับป่น กำละสิบบาทนั่นแหล้วซื้อเอา คนมันขี้คร้านเด้ อันหา เก็บเอาเด้ อยากอายวะเด้ข้างข้างทางหลายโพดแถว ชลบุรีอะนะ แต่ว่าไปเก็บโอ้มาหาเก็บผักเกษตร ถ่วงเป็นเด้แต่ว่าไปยังตลาดเนี่ยซื้อผักเกษตรไปกินมาเด้ บ่ได้มาเขียบเลย ดกอยู่แต่บ่ทันได้ สุก ต้นทางนี้ก็ได้เป็นจั่งใด ฝนก็ตกรินแห้งขึ้นเรื่อยๆครับนี่ บ่ทันได้สุกบ่ได้บ่ได้จักหน่วยแล้วหมากสุก นี่ครับ ฟางข้าวเอาไว้ให้งัวครับ เอาประมาณนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วฝนรินแห้งแล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ